สิบห้า ผลไม้ ห้ามไหว้เด็ดขาด คนโบราณถือ ผลไม้ สิบห้า อย่าง ห้ามนำมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าไม่อยากวอดวาย ชีวิตพังไม่รู้ตัว ตามความเชื่อที่ตกทอดกันมาตั้งแต่โบราณ การเลือกผลไม้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มักเลือกจากชื่อและความหมายของผลไม้นั้นๆ เลือกผลไม้ที่มีชื่อเป็นมงคล และมีความหมายดี ก็จะพาชีวิตรุ่งเรือง ทำอะไรก็สำเร็จ รุ่ร่วงดั่งใจหมาย แต่ถ้านำผลไม้ต้องห้ามมาไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อกันว่าจะพาชีวิตวิบัติได้ ผลไม้ที่ไม่ควรนำมาไหว้ หนึ่ง ละมุด เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักไม่โดดเด่น ปิดปิดซ่อนซ่อน สอง มังคุด เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วไม่ดีเท่าที่ควร ไปไม่ถึงที่สุด มันกุดกุดด้วนด้วนไม่โดดเด่น สาม พุทรา เชื่อกันว่าทำอะไรดีในช่วงแรกๆ ช่วงหลังๆจะซาซา สี่ มะเฟือง เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักฝืดเคือง ไม่อะไรก็อะไรสักอย่าง ห้า มะไฟ เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักเร่งรีบ เหมือนไฟลน ไม่ได้คุณภาพ หก น้อยหน่า เชื่อกันว่าทำอะไรแล้ว มักมีปัญหาอุปสรรค เล็กน้อย จุกจุกจิกจิกอยู่เสมอ ทำแล้วได้ผลเพียงน้อยนิด เจ็ด น้อยโหน่ง เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วได้ผลสมบูรณ์เพียงเล็กน้อย มีอุปสรรคปัญหาไม่สมบูรณ์แบบ แปด มะตูม เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วไม่เจริญก้าวหน้า เช่นเดียวกับชื่อที่ตูมอยู่ตลอดไม่ก้าวหน้า ไปไม่ได้ไกล เก้า มะขวิด เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักจะประสบปัญหา วัสดุอุปกรณ์ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ครบ ขาดนู่นขาดนี่เสมอ สิบ ลูกจาก เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักจะไม่ยั่งยืน สิบเอ็ด ลูกพลับ เชื่อกันว่าทำอะไรแล้ว ผลงานต้องโดนเก็บใส่ในลิ้นชัก ไม่ได้แสดงผลงานไม่ก้าวหน้า สิบสอง ลูกท้อ เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วท้อแท้เบื่อหน่าย ไม่มีกำลังใจ สิบสาม ระกำ เชื่อกันว่าทำอะไรแล้วมักจะไม่ประสบความสำเร็จ สิบสี่ กระท้อน เชื่อกันว่าทำอะไรแล้ว สิ่งที่ดีๆ ที่ต้องการเผยแพร่ออกไป กลับสะท้อนมาอย่างจุดเดิม สิบห้า เชื่อกันว่าเป็นผลไม้ที่มียาง ทำอะไรแล้วมักจะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวาย ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ